3สัญญาณที่มันบ่งบอกว่าชีวิตของคุณเนี่ยมันกำลังเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่มันดีขึ้น สัญญาณแรกเลยนะคะ ชีวิตของคุณในช่วงนี้เนี่ยคุณจะเจอหลายเรื่องที่ทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยท้อแท้หมดพลังใจแบบที่คุณรู้สึกว่าคุณมองไม่เห็นทางออก เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะถ้าโชคชะตามันจะให้คุณเปลี่ยนแปลงนะมันจะผลักให้คุณน่ะอยู่ในจุดของ หลังชนฝาค่ะคุณจะรู้สึกว่าโหชีวิตมันแย่มากไม่เคยแย่แบบนี้มาก่อนเลยแล้ว ฉันจะต้องทำยังไงคือมันจะตันไปหมดเลยอ่ะ คุณจะต้องอยู่ในเวนี้ถ้าคุณจะต้องเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่มันดีขึ้น อย่างแรกเลยโชคชะตาจะผลักให้คุณน่ะอยู่ในจุดของคำว่าหลังชนฝาค่ะ ข้อ2นะคะ คนหรือสิ่งสำคัญของคุณจะหายไป อาจจะเป็นคนรักของคุณ อาจจะเป็นสิ่งสำคัญในชีวิตอาจจะเป็นบ้านหรือรถหรืออะไรก็ตามที่คุณแบบยึดมั่นถือมั่นไว้อะว่ามันคือสิ่งสำคัญในชีวิตของฉันน่ะ มันจะหายไป เพราะมันจะแลกกับการเติบโตในชีวิตของคุณที่มันมากขึ้นชีวิตของเราอ่ะมันเติบโตขึ้นไม่ใช่เพราะความสบายนะคะแต่มันคือการทลาย safe zone ซึ่ง safe zone นั้นมันคือสิ่งที่คุณเคยยึดกับมันไว้ คุณอาจจะทะเลาะกับเพื่อนคนที่เคยเป็นมิตรต่อกันอยู่ๆมันหายไปทิ้งคุณไปไม่เข้าใจกันโกรธกันเกลียดกันหรือถึงขั้นแบบแตกหักกันไปเลย เพราะในอีกมุมนึงมันเหมือนเป็นเครื่องสังเวยการเติบโตของคุณน่ะเพราะถ้าคุณไม่เสียอะไรไปคุณจะโตไปมากกว่านี้ไม่ได้เลยและถ้าใครบอกว่าฉันก็ไม่ได้อยากจะโตฉันอยากจะมีทุกคนมันไม่ได้ค่ะ เพราะถ้ามันถึงจุดที่ชีวิตของคุณน่ะมันต้องโตขึ้น แล้วโชคชะตาของคุณมันหยุดแค่นี้ไม่ได้ยังไงคุณก็จำเป็นจะต้องโตไม่ว่าคุณอยากจะหรือไม่อยากจะก็ตามยังไงโชคชะตามันจะบีบให้คุณไปสู่เส้นทางนั้น และข้อ3เลยนะคะคุณจะไม่เหลือคนช่วยคุณ มันจะไม่มีใครช่วยคุณเพราะอะไร เพราะคุณต้องช่วยตัวเองไงคะ คุณจะอยู่ในจุดที่คุณจะให้ใครมาช่วยไม่ได้อะคุณต้องช่วยตัวเอง คุณต้องเอาพละกำลังโดยเฉพาะปัญญาของคุณในการพาตัวเองไปสู่จุดที่มันก้าวข้ามสิ่งเดิมคุณจะต้องเหมือนกับถูกบีบบังคับเพื่อให้ได้ไอเดียบางอย่าง ก้าวข้ามสิ่งที่คุณเคยเป็น แล้วคุณจะอยู่ในเวอร์ชั่นที่มันแบบเก่งขึ้นดีขึ้น แล้วสิ่งเหล่านี้นะมันจะเอาจากใครไม่ได้มันต้องเกิดจากตัวของคุณเอง ตระหนักรู้ หากคุณแบบอยู่ในจุดของการที่เจอเรื่องเลวร้ายแล้วคุณบอกว่าทำไมเรื่องนี้มันต้องเกิดกับฉันทำไมชีวิตของฉันมันโชคร้ายแบบนี้คุณจะโชคร้ายกับเรื่องนั้นเป็นระยะยาวขึ้นแต่ถ้าคุณมองเรื่องนี้เป็นเพียงบทเรียนหนึ่งที่โชคชะตามันเข้ามาสั่งสอนให้คุณเป็นคนที่เติบโตขึ้น คุณจะก้าวข้ามเรื่องนี้ได้ไวมากเพราะฉะนั้น3สิ่งที่อุ๊ดย้ำอีกครั้งเลยนะคะว่ามันคือสัญญาณของการเป็นจุดเปลี่ยนที่ดีขึ้นในชีวิตไม่ใช่จุดจบนะคะ 1. ชีวิตของคุณจะเจอเรื่องเยอะแยะมากมายใช้คำว่าเรื่องบัดซบแบบทำให้คุณรู้สึกแย่ชนิดว่าหลังชนฝานี่คือข้อ1ข้อที่2เลยนะคะคนหรือสิ่งสำคัญบางอย่างในชีวิตของคุณมันต้องหายไปและข้อ3เลยนะคะมันไม่มีใครมาช่วยเหลือคุณตัวคุณเท่านั้นจะเป็นคนที่พาคุณออกไปจากจุดนั้นและกลายเป็นตัวคุณในเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นแล้วโชคชะตามันจะเปลี่ยนแปลงไป จากจุดที่มันต่ำสุดและมันจะขึ้นแบบพุ่งทะยานขึ้นค่ะ